สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้กลับมาบ้านก็ มาเอาอาหารอะไรให้นกครับ เผอิญว่า อยู่บ้านนี่เหลือตัวเดียวครับผมเอาไปแล้วนะครับคู่เจ้า ภูพานกับเจ้าเมืองเลยนะครับเหลือตัวนี้ตัวเดียว นะครับตัวนี้ก็คือเจ้า นิลกาฬนะครับซึ่งเป็นขนสีดำครับพี่น้องครับ โอ้อายุกรงดีนี่ นะครับ สุดๆครับนะจริงๆมันไม่ค่อยสนิทกับผมนะเพราะว่าผมไม่ได้ค่อยได้อยู่ครับนก ตอนนี้ก็ถ่ายขนนะครับถ่ายขนอยู่น่าจะยังไม่เสร็จนะครับนกเพราะว่ามันยังมี ขนนะครับโอ้โหครับแผนกเขี่ยครับอย่างนี้ สุดๆครับมันเป็นขนดำนะครับซึ่งท่าน ได้ดูคลิปนะครับก็อาจจะเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับนกตัวนี้นะครับเนาะ ผมมาอัพคลิป อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ดูว่าขนเป็นยังไงนะครับสำหรับขน เจ้านิลกาฬนะครับก็ยังเหมือนเดิมอยู่ครับพี่น้องครับขนนี้ยังเหมือนเดิม เดี๋ยวรอขนหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับจะเป็นแบบดำเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับหรือว่าจะออกแดงนะครับอันนี้ก็ ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับนกตัวนี้มันจะเดินนิดนึงครับจะเดินในกรง นะครับเป็นนกหลิวนะครับตอนนี้เป็น ผมตีถ้าเป็นหลิวตันนะครับเพราะว่าผมได้ยินเวลาผมกลับมาบ้านนี่คือมันจะขันหลิวตันตลอด นะครับแต่ช่วง มันขันยาวๆเนี่ยผมไม่ได้อยู่ฟังนะครับมันจะ เป็นหลิวตันหรือเปล่านะเมื่อกี้ก็ขันครับเมื่อกี้เนี่ยนะครับก่อนที่จะเอาอาหารให้นะครับก็ เป็นหลิวตลอดเลยครับเนาะหลิวตลอดหลิวตันตลอดเลยนะครับสำหรับ นกตัวนี้นะครับ อายุกรงนี่ ใกล้เคียงกันนะครับกับเจ้าหลิวภูพานนะครับเพราะว่าเป็นนกชุดเดียวกันครับนก2ตัวเนี่ยนะครับ เพราะว่าผมคัดไว้ทีละคู่อยู่แล้วนะครับเจ้าหลิวภูพานกับตัวเนี้ย นะครับเป็นหลิวเหมือนกันเลย นะครับตอนแรกคัดไว้ก็ไม่ได้กะว่ามันจะเป็นแบบสีดำแบบนี้นะครับ กะไว้ว่าจะเอา คู่กันเฉยๆนะครับหลิว นะครับ ก็กะว่าให้มันเป็นหลิวห้อยนะครับผม <laughs> เพราะผมจะชอบนกหลิวห้อยมากกว่านะครับถ้าหลิวตันผมไม่ค่อยเลี้ยงนะครับไม่ค่อยอยากจะเลี้ยงเท่าไหร่มันไม่ถูก ชะตากับผมไม่ถูกโฉลกกับผมสักเท่าไหร่นะครับสำหรับนกหลิวตันนะครับแต่ถ้าเป็นหลิวห้อยนี่ ชอบนะครับเนาะ ก็อายุกรงก็3 ปีครับมีแน่นอนนะครับ3 ปีถึง4 ปีนี่แหละนกนะครับ ก็สมควรที่จะเอาออกฝึกแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> ดูจากเมื่อกี้นะครับ มันขันมัน แบบไม่กลัวผมครับผมเปิด YouTube นะครับเบาๆคลอนะครับมันก็ขันก็เรียก นะครับแต่จะเดินอย่างเงี้ยครับไม่รู้ยังไงนกไม่นิ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบว่าแตกพังนะครับนกตัวนี้นะ มันก็แบบ เดินไปเหินมาอย่างนี้แหละนะครับเนาะ ก็ มาอัปเดตนะครับอัพคลิปนะครับให้ดูว่า ขนนะครับหลังจากถ่ายขนล็อตนี้ไปแล้วเนี่ยขนดำมันจะหายไหมนะครับมันก็ไม่ได้ หายอะไรนะครับมันก็ยังดำ เหมือนเดิมนะครับ อาจจะว่า นกเพาะไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจผมก็พูดในคลิปก่อนตลอดว่ามันเป็นนกเพาะหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้ ลองเล่นนะครับยิ่งมาเป็นแบบดำๆแบบเนี้ย นะครับเนาะแต่เสียงก็ยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับแกนเสียงมันยังไม่ออกนก นะครับ คือบางคนก็อาจจะถามผมว่าแกนเป็นยังไงนะครับ แกนเสียงกับเสียงขันนี่คือมันจะอยู่ด้วยกันแหละครับพี่น้องครับเพียงแต่ว่า เวลาแกน มันออกเนี่ยนะครับมันจะมีแบบ กึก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 เข้ามานะครับมันจะเป็นแบบกุกนะครับจากกุกธรรมดากุกกู้กู้เนี่ยนะครับเป็นเสียงธรรมดากุกกู้กู้ธรรมดาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นกึกนะครับเป็นแกนออกมาเลยนะครับนี่ นะครับ ไปฟัง นกที่ตัวอายุแก่ๆนะครับแล้วก็เป็นนกต่อที่ จัดจ้านนะครับกับได้เฉลยเยอะๆเนี่ยนะครับมันจะออกเป็นแกนเสียงเลยนะครับถ้านกตัวไหนที่แบบใหม่ๆมันก็จะออกเป็นแบบมีแต่ลมอย่างเงี้ยนะครับเป็นแบบกุ๊กธรรมดาไม่กึกนะครับถ้าเป็นกึกนะครับเนี่ยแสดงว่า แกนนะมันเริ่มออกแล้วนะครับนะ แกนนี่มันก็จะมีทั้งนกที่ ขันโยนนะครับแล้วก็ เสียงเรียกนะครับเสียงเรียกเนี่ยนะครับแกนมันจะออกนะครับ ฟังได้เลยนะครับยิ่งเป็นนกที่เสียงหองเนี่ยโอ้ย นะครับไม่ต้องห่วงครับ ฟังแกนได้ดีมากนะครับนะสำหรับ การฟังแกนนกนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ แกนนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับเนาะนี่ก็ มานะครับอัปเดตนะครับพี่ลองดูครับอย่าเพิ่งกินนะครับ จะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปไล่ครับจะลองเอาไปเล่นดูนะ ขนยังไม่สุดครับเพราะว่ายังมีขนหลอดอยู่ที่หน้าอยู่ครับนกเดี๋ยวทิ้งไว้นี่ก่อนแล้วกัน ไม่เหมือนพวกนั้นพวกนั้นมันเต็มแล้วนะครับเจ้าเมืองเลยเนี่ยนะครับกับไอ อีกตัวหนึ่งนะครับเจ้าภูพานนะครับตัวนั้นเต็มแล้วหางยาวอะไรแล้ว นะ ตัวนี้อายุดีกว่าพวกนั้นอยู่ครับนะ รุ่นเจ้าหลิวภูพานนะผมมาเอาไปนี่ จัดแน่นอนนะครับนกเนี่ยนะครับขันแน่นอนแหละชัวร์ๆเลย นะครับ ก็ มาอัปเดตนะครับให้ ท่านได้ ชมกันนะครับนกนี่ถ้ามี นกป่ามาเนี่ยผมว่ามันเอาแน่ๆนะครับเนี่ยมันไม่กลัวผมเลยนะนี่แหละข้อดีของนกอายุที่ดีๆครับ2 ปี 3 ปีอย่างเงี้ยนะครับ แต่ไม่ควรจะเกิน3 ปีครับควรจะออกฝึกละนะครับนก3 ปีนี่ถือว่า อายุดีมากๆแล้วนะครับ ไม่น่าจะเลย3 ปี3 ปีนี่คือ เล่นได้นะครับไม่มีปัญหานะสำหรับผมนะ เดี๋ยวจะลองเอาไป เล่นนะครับไปเล่นไปเทสดูแล้วกัน นะ แต่ เป็นนกเดินครับนกเนี่ยเห็นไหม จะอยู่เงี้ยครับนกเดินซะส่วนใหญ่เลย นะ นกหลิวนี่มันจะแบบ เปรียวๆนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าเปรียวจริงนกหลิวเนี่ย นะครับอย่างเช่นเจ้าหลิวภูพานก็ได้จะเดินแบบนี้นะครับเดิน เดินวนเดินอย่างเงี้ย เป็นที่นิสัย นะครับของนก นี่ น่าจะเป็นหลิวห้อยนะครับเดี๋ยวเอาไปทดลองดูก็จะรู้แล้วครับว่ามัน หลิวห้อยหรือหลิวตัน <laughs> ถ้าหลิวตันนี่ก็ ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งว่าจะ แบ่งไหมนะครับสำหรับนกตัวนี้เนาะแต่ก็เอาไว้ ทดลองนะครับเกี่ยวกับนี่แหละ ครับสีของนกนั่นเองเนาะ ก็มาอัปเดตครับขน3น่าจะ3นี่แหละครับถ่ายขน3รอบนี่แหละ ยังเหมือนเดิมอยู่ครับ แต่พอดีลืมเก็บขนไว้ครับเมื่อกี้นี่ ลืมเก็บขนที่มันร่วงไว้นะครับผมเอา ทิ้งไปแล้วนะครับล้างถาดล้างอะไรให้ทำความสะอาด ให้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับคนนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับผมสีดำยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็ จะทดลองต่อไปครับนก เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ ทำคลิปดีๆนะครับที่ มีสาระนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์นะครับถามเข้ามาได้นะครับคำถามในที่ตอบได้ผมก็จะตอบนะครับคำถามในที่ จะต้องศึกษาอีกก็จะ ศึกษาแล้วก็มาเล่าให้ฟังอีกทีหลังนะครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ